ค่ายลูกเสือโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา ประจำปีการศึกษา 2565 วันที่ 22 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2565 งานลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา จัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรม และสอบวิชาพิเศษลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อฝึกทักษะการอยู่ร่วมกัน ความอดทน ความมีระเบียบวินัย ตามหลักสูตรของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ โดยมีนายสันติ มุกดาสนิท ผู้อำนวยการค่าย เป็นประธานเปิดค่าย พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการค่ายทั้งสองท่าน กิจกรรมในครั้งนี้มีลูกเสือ เนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 284 คน ผู้กำกับ 100 คน เข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมประกอบด้วย การเดินทางไกล การทดสอบกำลังใจ การผจญภัย
พวกเราจะรัก
วิชาบุกเบิก
สัมพันธ์ตลอดกาล
กิจกรรมรอบกองไฟ
รักษาชื่อ สร้างเกียรติ
การแสดงละครร้องเล่นเต้นรำของลูกเสือเนตรนารี
ร่าเริงแจ่มใสใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่น
และการออกกำลังกายยามเช้าของลูกเสือเนตรนารี โดยลูกเสือเนตรนารีสอบผ่านวิชาพิเศษทุกคน ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราว โรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา